เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ เราก็อยู่ในเกม พืชปะทะซอมบี้กันนะครับ โอเค เราจะมาเริ่ม เล่นกันเลย โอเค มา ก็เริ่ม present กันนะครับ แม่งเกมนี้โด่งดังกันมากเลย อันนี้ก็จะมาเล่นครับ โอเค รอบแรกก็สาธิตกันไปก่อนนะ ก็คือกดเพื่อวางพืช เยี่ยมมาก เราสามารถยิงแล้วก็ กด พระอาทิตย์ที่ร่วงลงมา เอาไว้ไปซื้อแพนให้มากๆ เยี่ยมมาก จากนั้นเราก็กดพืชไป อย่าให้ซอมบี้มาที่บ้าน วางเข้าไป โอเค Final Wave แล้วครับ โอเค ยิงเข้าไป ปับปับปับ ยิงเข้าไป เราได้ทันตะวันแล้วนะครับ ผู้ผลิตซันพระอาทิตย์ของเรา นี่เขาจะให้พระอาทิตย์ของเรา ซอมบี้มาเป็นขบวนละ โอเควางจัดอย่างนี้ไปก่อนสำคัญ นะให้ ทันตะวันไปวาง พืช ให้วางพืช3ครั้ง โอเค วางเข้าไป แล้วก็ จะได้ เก็บ ได้เพิ่มเยอะๆขึ้น ไม่เอาครับ ไม่เชื่อฟังกูวางก่อน ไม่ได้ โอ้ ชี้ทำไม วางก็วาง โอเค จากนั้นก็รอซอมบี้มายิง ป๊บป๊บ มาไหน ตรงกลางพอดี รอบแรกก็ง่ายๆครับ มาหลังๆนี้ โอ้โห แม่งมาถึงก็เก่งๆเลย ภาคแรกที่ผมเล่นจบไปแล้ว จบหลายรอบแล้ว แต่ภาค2สิครับ โอ้โห ด่านก็เยอะ อีเวนต์ก็ยาก โอ้โห แม่ง กะให้กูเล่นไม่จบหรือไง บ้า โอเค ยิงเข้าไปครับ ยิงไปเรื่อยๆครับ โอเค เก็บพืชไป ปึ๊บ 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 ยิงเข้าไป ปึ๊บ ทีนี้ก็ มันก็มาไม่ได้แล้ว เกมนี้ รู้สึกว่าจะมีอยู่ กี่ด่านนะ ไอ้นี่ด่านกลางวัน 1 ตอนกลางคืน 2 สระน้ำ1 เอ้ย สระน้ำ3 สระน้ำกลางคืน 4 หลังคา 5 หลังคาตอนกลางคืน 6 น่าจะมามีประมาณ 6 ด่าน ด่านละ 10 อีเวนต์อีก ตกแต่งสวยงาม เราก็ได้เชอร์รี่แล้วครับ ระเบิดได้เลย โอเค มาต่อ มันจะเริ่มมีผีกลวยแล้ว โอเค ถึงได้ปลูกทานตะวัน ตึงตึงตึง ตึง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  โอเค ตอนนี้ก็เวลา 9:30 นะครับ แหม ที่จริงผมเราอัดไปแล้วคลิปหนึ่งครับ คลิปมันยาวไป มันอัปโหลดไม่ได้ ผมก็เลยมา ไอ้นี่อีกครั้งหนึ่งครับ แหม โอเค วาง วาง ซอมบี้ธรรมดานี่จะ ตัวเนี่ยนี้ธรรมดาธรรมดาที่ยิงนะครับ จะยิง10ครั้ง ถ้าเป็นผีกล้วย จะยิง20ครั้ง ตัวกล้วย เพิ่มที10ไง ซอมบี้ถัง30ผีซอมบี้ประตูก็30ส่วนอเมริกันไม่รู้ครับ จำไม่ได้ครับ เกมผมเล่นนานละ โอเค เดี๋ยวรอผีกล้วยมา ค่อยจัดแม่งเลย ช่วงนี้ยังไม่มา อ่ะ มาละ เอ้าแจ้งเตือนมาเฉย <laughs> แหมแจ้งเตือนมาเฉยเลย เอ้าโอ้โถเฮ้ยมาอะไรกันตรงนี้ แม่งสึกมาตรงนี้เฉยเลย ที่อื่นก็มีเยอะแยะมาอะไรตรงนี้วะ แม่เพิ่ม3แม่งเลย กันเหนียวกันเหนียว ยิงยิง ยิงยิง เก็บเก็บ ฮะเสร็จกู ที่จริงนี่เอาเชอรี่ระเบิดยิงแม่งอาจก็ตายนะ สิทธิพิเศษ บึ้ม เย่ ได้นี่มา โอเค ด่านต่อไป เพิ่มเป็น5แถวแล้ว โอเค ปลูกก่อน เรามีหน้าที่ปลูกครับ เอ้า
ขอแนะนำ Grab Bike Win เรียกง่ายผ่านแอป Grab ใช้ฟรี 30 บาท 10 ครั้งต่อผู้ใช้ ใส่รหัส Orange 2-21 พฤษภาคมนี้
อะไรวะ โฆษณาเฉยเลย เอาได้ตังค์ 2,000 เฉยเลย โฆษณาเฉยเลย ตอนนี้มันเดินช้าอยู่เราก็เล่นเก็บพืชไปก่อน โอเค ตึงตึงตึง ตึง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  เยี่ยม すごいですかい。
ครับ แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง ป้องกันซอมบี้กลวย ผมว่ามาตรงเนี้ย ผมเดาเลย เอ้า อะไรวะ แม่งมาอยู่ตรงนี้เฉยเลย โอเค เสียบเข้าไป เรียบร้อย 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 อันนี้ก็รอมา แล้วก็เชอรี่อัดแม่งเลย ตูม จบ รอ มา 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 เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม เป็นผุยผงเลย ได้จอบ จอบที่จอบ นี่ก็จะสอนว่าจะขุดเจาะขุดพืช มันจะโอ้ย ลืมแปล แต่อย่างแรกเราต้องการ ให้คุณเคลียร์พื้นที่ก่อน เอ้า
ขอแนะนำ Grab Bike Win เรียกง่ายผ่านแอป Grab ใช้ฟรี 30 บาท 10 ครั้งต่อผู้ใช้ ใส่รหัส Orange 2-21 พฤษภาคมนี้
ไอ้บ้าอีกแล้ว ใช้จอบนั่นสิ แล้วก็ขุดพืชนั้นเลย มาขุดกันเลย ขุด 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 อีเวนต์ครับ มาเราจะมาเล่นอีเวนต์ ตึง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  ตึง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  เฮียไม่โดน เอา เสือกลงล่าง เอา คอมโบคอมโบคอมโบ ลงล่างดิลงล่างลงล่าง บนหาพ่อไง โอ้ย ปึ๊บไม่โดน ไม่โดน ดีสุดๆเลยมึง ไม่โดนฮะ เป็นไปได้ไงวะ ต้องคอมโบเอ้าลงล่างหาพ่อมึงไงวะ เฮ้ยไปโดนข้างบนแม่งโคตรหล่อ ปึ๊บโดดโดดอุ้ยมันน่าจะหล่อแบบคอมโบไปเลย นี่คอมโบคอมโบคอมโบไม่ตาย นี่คอมโบ นรก ไม่โดน ไม่โดน อุ้ยกดผิด สงครามมาแล้ว โอ้ยเหนื่อย นั่นโดน triple kill ปึ๊บไม่ triple kill ว่ะ ระเบิดอยากได้ระเบิด นี่ triple kill triple kill เป็นไงล่ะมึง บึ้ม แล้วก็อันสุดท้ายครับปึ๊บ ได้แล้ว มันฝรั่งระเบิด ได้ละ โอเคด่านที่6แล้วโอเคครับนั้นตัด part กันเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ